สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมแมว นะครับ
โตอ้วน โตอ้วนคะ
นี่เอาให้ไวจังนะฮะ
ไก่ ไก่
ทำไมอัพเก็บไวจัง
ไก่
นี่ เย่ตรงนี้ก็มีบ้านกับรถจริง
ลอลี่ ลอลี่
ทำแบบ
ลอลี่
อะไรวะบัวเหรอ
สองพัน
บัวหกพันแปด
ถ้าหกพันแปดก็ได้ประมาณ โอ้ยไอ
ลูกพี่มาจากไหน
ว้าว
ไม่ซื้อไก่ที่ไหนอ่ะ
ไม่ไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อืมตรงนี้มันมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ได้กินนี่มา
ทำไม
โอ้ยกินอย่ากินเยอะเกิน ไปวางไว้ตัวนี้นะ
มีหมาตรงไหม ขอมีหมาไหมขอมีหมาไหม
อย่าไปเช็ดเสื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ชื่อเปียมา
มีหมาไหมมีหมาไหม
ที่ชื่อเปียมา
จริงๆมันมีหมาไม่ใช่หรอ
ที่ชื่อมึงก่อน อะไรตัวเราอาบน้ำสะอาดไหมเนี่ย
นี่ไงหมาอยู่ข้างในแน่เลย
ดูดิสบู่ยังอยู่เลยเนี่ยห้อง
ใครอาบน้ำอ่ะ
เขาอาบน้ำให้ลูกค้าถูสบู่ด้วยเหรอ
โอ้
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
ไม่ซื้อให้หน่อย
โอ้
เอ๊ะ
นี่อ่ะ แต่ทางกระถางตกได้
เช็ดสูแล้วจมูกแล้ว
นี่เราคือแมวที่ดีมากกว่าคุณยายคุณ
ไม่ หนูอืม
กระโดดตุ๊บอือ
ตรงไหน
นี่เราทำกระถางคุณยายแป๊บ
เอาออกจมูกอีก
โยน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 
ปิดปากไว้ออกจมูก
หนึ่ง สอง
เว้ย
สาม
โอเค
ตัวกินกินไข่ไก่ทอดไหมตัว
นี่ เฮ้ยให้มันเห็นนะฮะทำไมกระทับวาร์ปมาตรงมือคุณยายนะ
มาเฉะกันนะไป
ไก่กรอบ
ฮะ
ตัวคิดว่าตัวคิดว่าไก่ไม่อร่อย
เฮ้ยนะ เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังถอยหลัง
ไก่มันอร่อยมากเลยนะน้ำตาลนะ
เฮ้ยอันนี้มันปรับไฟได้นี่หว่า ใช่ไหมปรับไฟ
น่า นี่ยายยิ้มหน่อยจัง อืมเรากระโดดสามฝั่งนึง
มันต้องเป็นสีแดงเลยวะ
อ้าวคุณยายเราหยิบหัวคุณยายมาได้แล้ว นี่ เราหยิบหัวคุณยายมาได้ด้วยแต่
แค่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 ไปซื้อไก่
นี่คุณ เวลาเราเคยเขา
อยู่กับทีแล้ว
มีคนบอกว่าเวลาเราเอาคุณยายวางไว้โซฟาคุณยายจะหายตัวไป
นะเกี่ยวไหมนะ
ก็
เนี่ยเหรอ
เออ
ท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะ
พี่บอกว่าจะเป็นสีแดงไม่มี
ไม่มีสีแดง
เพราะว่ามันลายสีไง
เวลาอ้าวอย่ามาบางนี้ โน้ต เอ้ยเสียงอะไร นั่นไงคุณยายหายไปนะ ท่านผู้ชม ลองดูข้างล่าง แฮ่ให้คุณยายมาอยู่ตรงนี้ระวังคุณยายไว้ตรงโซฟา
อ๋อเออไป
คุณยาย
เฮ้ยมันเป็นไปได้
ไปนั้นเราไปนู่นเลยเหรอ
เวลาเราเอาคุณยายวางไว้ตรง
ตลาดออโต้เนี่ย
ได้มานี่
ไปตีคุณยาย
โซฟา
ต้าที่มา
แล้วเราจะมาไปขึ้น เราจะมาเปิดทีย่า วันนี้เรามาดูทีวี
อยาก
ย่า
แม่อยู่
ขอดูทีวีเปิดทีวีปุ๊บ ช่องอะไร
เอาไปแต่ไม่ได้เอากลับใช่ไหม
เยาะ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 เพาะ อย่ามัวแต่เล่นต้องการไปทำภารกิจของ นี่เราจะมาดูของดูความความของคุณยาย เราเปิดยังไงอ่ะ ต้องไป เรายอมเขาให้เขา มานะ ยายรัก ไม่หรอก ยาย เราขึ้นไปเพราะว่าเวลาเราทำลูกปั้นตกแล้ว ยายมาเล่นได้จาก ต้องรีบรีบ เอาโยนว่า ยาย ยายหลับตื่นไหมโยนอ้าวยายตื่น อ้าวโยนไม่ได้
มาแล้วต้า
อ้าวทำไมแต่ ไม่เคยดูนะ
จ้า ต้าอ่าน
เฮ้ยนี่ไงกระทะวับมาในบน กระทะวับมาบนมือจริงด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูใหม่
ตั้งเลยไม่ต้องไปติดแสง
เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดู ดูนะ นี่ไงกระทะวับมา เห็นชัดจังเห็นชัดจัง นี่อยากกระทะหายไปด้วย เห็นยังเห็นยัง
คุณย มันแตกแล้วครับ เดี๋ยว
ยาย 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 ยายทำไมไม่มองอ่ะยายเห็นขนมเข็งมันหนุกไม่เห็นบะ ที่เรายังไม่ เนี่ยเรายังไม่ได้ทำนี้ตกเลยยายนี่ตก แล้วเราโยน เราโยนฟาดหัวคุณยายยาย ลายายจะโดนเดินตามไหมหน้า
ไม่เดินหรอก
อ้าวยายมีรูเหรอ ฮะ ยาย อ้าว ยายไม่สนใจ
เมื่อปู่
ยาย
ปู่
ปู่
ตัวหาปู่อ่ะ
ปู่ไม่อยู่
ปู่ไปไหนอ่ะ
ก็ตา มาไหม
เราโยนใส่ตู้ปลา อ้าวมันแตกข้างบนเลยเหรอ แน่แน่แล้วมันแตกข้างบนได้ยังไง พูดเป็นคนอังกฤษของแท้ เลย นี่
โรงแรม
ถ้าดาวยายเดินมาตรงนี้เราก็ต้องโยน คุณยายจะตื่นไหมนะ คุณยายตายปะ คุณยายจะตื่น คุณยาย เอ้ย คุณยาย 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 ให้ยายไม่ตื่นจังนะ ยาย ยายตายแล้วปะเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเข้าศพเลย ยาย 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 ไอ้ไอ้ จะโดนตี ยาย
ยายยาย
จ้าจ้า
ยาย
ยายยายยาย
ยายไปหา
ไป ไปดูของแม่ไป
แม่ได้เจอคุณยาย
ยายยาย
จ้าก่อน
ยายยาย ยายเลือดออกไหมอ่ะ ยาย ยายนอนยิ้มอ่ะยายยายน่าจะง่วงนอนเนี่ยยายแกล้งหลับหรือเปล่า ยายนอนยิ้มอ่ะ <laughs> ยาย วันนี้ยายยายตื่นแล้วกว่าจะตื่นสักที มาไปได้หรอกแบะแบะแบะ
จ้า หายจ้าคะ
จะมา ยิ้ม กระโดดปั๊บเออ เออ นี่เรา เล่นบาสไม่ได้อ่ะ ยายใจร้ายยายไม่ให้เล่นบาสอ่ะ นี่ นี่ยายเราเล่นบาสไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเราเจอเราเจออะไรอ่ะเราเจอ แบต วางวางก่อนเดี๋ยวยายบ้า พูดติดใหญ่เดี๋ยวยายตี อ้าว ครู ดู ขวดแตกเปล่าแต่มีรอยแตก น่ะ อ้าวไม่แตกมันไม่แตกเหรอ
แล้ว
นี่เราจะเอามามันโยน
เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนไปดูไอ้นี่ก่อนไม่ได้ชาร์จแบต
นี่เราจะมาโยนใส่ นี่นี่นี่เอาไว้ที่ ที่โยนบาสอยู่นี่ตรงบันไดอ่ะ นี่ที่โยนบาสเราจะเอาโยนใส่ใส่นี้ว่ามันจะเข้าบาส
ไหน
หนึ่ง สอง สามใหญ่ โอ้ เข้าแล้วหนึ่งชิ้น
ยายอ่ะ
<coughs> เราไปหามีมีดอก
ยาย ยาย
ดอกอีกไหม
ยาย ยายยาย
เราหาดอกก่อน
ยาย
เราไม่ต้องไปยุ่งกับยาย นี่นายเราเจออีกแล้ว
แล้ว
ไปแล้วเราจะทำกระปุก นี่ตรงนี้ยายซื้อบ้านมาเหรอโคตรสวยไม่งั้นเราถ้ายายมัวแต่หลับเดี๋ยวเราก็เอาอันนี้ไปโยน
อ่าเบอร์สี่ อ่าเบอร์สี่ตะกร้า ครับผม
บาสเสร็จแล้วแล้วเราจะ
โอเค
<laughs>
เอากระปุกออมสินโยนทิ้ง
เอาไปใช้ก่อนเก้าสิบบาทไป
ให้บ้านเละเทะไปเลย
โอเค โอเคโอเค
เลย อ่าไม่เข้า เราหยิบดิ
มีไข่คุณยายหลายตู้
นี่เราต้องเด้งจากตรงนี้
อือ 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 อืม อืม
ฮัลโหลครับเสง
อืมอืม
เสงเดี๋ยวมัดไข่เบอร์สี่สิบแผงของลุงเลิศนะครับ
เออเกือบเข้าไหมเข้าไหมเออเข้าโอ้ยเกือบตกเลยอ่ะ
คิดราคา อืมไข่ขุยปลาไม่มี
เอาตัวลงคุณยายสิ
นี่เราลองไปดูสิมีคน
ลงไปตีคุณยายหน่อย
มีคนบอกว่า
ไม่รู้ลอง
ยาย
อยากให้
ถามเขาดูอ่ะแต่
ตีอ่ะ
พี่ลองไปดูตรงนู้น
มัดเบอร์สี่ก็ได้ก่อนถ้าเขา
คุณ
ตรง
มาก็
ยาย
นู้นมีปลาอยู่
ถามดูว่ามีขุยปลาก็ได้นะ
คุณยายอยู่ไหน
โอเค
แต่ไม่รู้โทรมาเอาเบอร์สี่แล้วแต่เช้าโทรมารอบนึงแล้วที่บอกเอาเบอร์สามไปแผงร้อย
คุณยายมันเสร็จเลย เอ็มมีก็ไปหาคุณยาย ห้องครัว
บอกงั้นไม่เอาเอารอเบอร์รอขุยปลาก็ได้
ไปหาในห้องครัว
นี่
เมื่อกี้
นี่
แล้ว
โทรมาแล้ว
เรา ไป
โอเคครับผม
เราเชื่อเขาว่าเขาพูด
พี่เอกตัวยาย
จริงไหมนะ นี่ข้างบนมีปลาเหรอพี่ จริง พี่ขอ กระโดดกระโดดโดดโดดเออนี่ไงเราเจอปลาเราไปใส่ นี่ เราเจอปลาเราหยิบปลาไปได้เลยเย้เพื่อนพี่พูดจริง นี่แล้วเราจะเอาไปใส่ตู้ปลา เพราะว่ายายยายเอาปลามาอยู่ข้างบนเหรอ มาใส่มันจะลงได้ไหม ไปเลย
ป้าใส่ตัวนี้เลย ตัวแม่อยากไปด้วยอ่ะแม่อยากลงไปสวนน้ำอ่ะ แมวคุณยายอยู่
เฮ้ทุกคนปลาไม่ว่ายน้ำอ่ะ
ว้าย ไปจีลงไปได้แล้วแมว
<laughs>
คุณยายลงไปสิ คุณยาย อืม
ปลาไม่ได้ ดูว่าปลาไว้ปลาปลาไม่ว่ายน้ำจังอ่ะปลา
บ้าไม่ไหวนะ
ปลาว่ายน้ำดิปลาอะไร
คุณใจ
ปลาตะ ปลาดิ้นแล้วแล้วเราจะออกจากบ้านนี้แล้วเพราะว่าเรา
คุณยาย
ยายมัวแต่หลับแล้วเราวิ่งก่อน
มันออกไม่ได้อะ
ออกแล้ว
ออกไม่ได้
เฮ้ยไม่ยอมเราลืมเปิดประตู
ก็ก็ปิดประตูแล้ว ต้องใช้มือ